พรสกันเนาะไว้แต่เพียงเท่านี้ครับเอาเขาเปิดเพลงดูล่ะ อยู่บอ
ลำลำเลย
นะครับที่รวบรวมกันมานะครับ ที่เสียโรงทานนะครับเป็นโรงทาน ขนมจีนก็ได้อ่านมานะครับแล้วก็ได้แถมพรในพี่น้องนะครับ ผมก็ดีขอ อ่านรายชื่อแจ้งรายชื่อพี่น้องต่อนะครับ
รวมแล้วนะครับรวมลงท่านแล้วเนาะได้มาบริจาคลงท่านแล้ว
ก็เก่งทั้งสองล่ะค่ะแม่เหนือเพนสีพิมลก็ ชอบตอนยายถีบน่ารัก
นะครับก็ อ่านเป็นภาพ
ขอประชาสัมพันธ์ไปยังลูกหลานเด้อที่ อยู่ภายในบ้าน ขันได้ยิน
เออจำ
ไปที่ละพี่น้อง นะครับ
ผู้ใดคิดฮอดจำ
ดวงพอดีก็ได้ของน้อยดวงพอดีก็ได้ของน้อยของน้อย
ป้าสวัสดีค่ะ ซื้อตั๋วทางนี้ค่ะซื้อตั๋วทาง
เมื่อนี้เราป่าเกียงวันนาสิวใส
พัดลมออกแล้วค่ะ
เออเดินนะครับพี่น้องก็ทยอยมาเรื่อยๆอ่าเอาก็ถือว่าเป็นสถานที่แห่งการทำบุญก็แล้วกันเนาะนะครับใจเย็นๆนะครับ
คุ้มค่ะ คุ้มมากค่ะกะละมังใหญ่กะละมังเล็ก แก่นค่ะ มีโรงทานจากน้ำจากน้องอุ้มคนสวย ขายสอยดาว
ให้อยู่สุขสบายเนี่ยในมาโนใจเสียง บ่ว่าวันและคืนในโตเกียวเกียว
แม่เดือนละแปดแสน
นอ
นี่คุณแม่เหนือเพ็ญศรีค่ะ
ใจห่วง เกิดชาติใดกะเยอะเกี่ยวกลัวน้ำท่วมทุก คอยมีพรหาดังที่ฉันเคยจะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ไทยค่ะ สงกรานต์ค่ะ
มานี่เด้อทาน
มาสอยดาวคือเก้าละค่ะเมื่อนี่อ่ะ
ทานทาน
ได้ไรเด้อ
โอ้ยหา
ค่ะน้ำลำไยมาแล้วค่ะ
เอาประกาศลงท่านให้คุณอุ้มนะสมาร์ท
ญาติโยม
ลงทานน้องอุ้มมาแล้วค่ะ
ปัดฝรั่งปอยที่เกิดการมาเรื่อยขอหอสูง นะครับตั้งบ้านท่านผู้ใหญ่คนไทยนะครับเราก็ประกาศพี่น้องพี่น้องฟัง นะครับสถานพี่น้อง
โอ้ได้รางวัล
บุญดอกอง
งามๆไป
ส่วนแม่บาไทยที่เอาบุญเป็นบอกเพิ่มจอ
น้องอุ้มได้อะไรเต้นโดเต้นดง อ๋อผ้าขาวม้า
พร้อมกันมีกาย
กดดันลูกได้กันเนี่ย
ใส่ดอกลังคำดอกเอ้ย
มันไม่เขียนใช่ไหม
ขอให้สีใสเหลี่ยมโลกคุ้มค่ายกายเกิดแก่เราเก็บกันนุ่ง มีแต่บุญเท่านั้น
วัดใหญ่มีอย่างนั้น
มีมีมีอยู่วัดป่าค่ะ แต่ว่าพรุ่งนี้มีกองยาว จ้า
นะครับ ศรัทธาทุกคนนะครับ ทางส่วนหนึ่งนะครับพี่น้องกาทีนี้หลายแล้วเพราะว่าได้ไปประชาสัมพันธ์อ้าวนะครับผู้นี้ฮ้อนเนาะพี่น้องเริ่มฮ้อนอีกแล้วอากาศ อากาศบ่ต้องห่วงในความฮ้อน
เอาซอยอีกซอยอีก
นะครับ อากาศบ่ต้องห่วงฮ้อนก็ดีอกดีใจ นะครับมีความพอใจนะครับที่ได้มาออกบุญออกทานนำกันแล้วเนาะนะครับก็เป็นบุญกุศลอย่างยิ่ง
คุณพี่เหล่าใช้แต่
นะครับทุกๆมีกำลังวังชายเดือนควรเป็นยา นะครับตอนนี้ คุณแม่ดวงพรหน้าไพวันนะครับแม่ประยุนแสนสมจิต แม่กันตนาแสนสม เออด้วยศรัทธาเกกาเลยมาทอดดอกที่ทาง มันห่อน <laughs> เอานะครับ
สอยดาวค่ะสอยดาวการกุศลค่ะ
มันก็เป็นนะครับ
ป้า ไอ้ไอ้อันนี้ก้อนถ้าพี่ไอ้ได้ไปอันในน้ำเพลิน รวยนะคะน้องอุ้ม กับอาหนุ่ยค่ะ
ฮอน
นะ
ฮอนแล้วก็ยุดแย่ได้เรื่องไผ่เป็นวางครับ
น้องจุ่มด้วย
ทรัพย์สมบัติเครื่องใช้ปัจจัยสิ่งหน้าหน้าพ่อที่หามาปัดยาธนาพงพร เจ้าวรังคำ ข้อสามนั้นให้มีสุขเลือกกำคำเสด็จจะมาพัง
เฮ้ยทำไมมีคนเข้าชมตั้ง ศูนย์
ขอให้มีบุญธรรมกุศลนั้นดอกรักจอง ให้ได้ถึง นะครับเป็นที่ในห้องอ่ะ รับรู้รับฟังรับคุณกันนะครับ รับกัน แค่โมงเลย
ร่ำร่ำรวยๆค่ะ ทุกคนค่ะ
มันห่อน เอานะครับ
สอยดาวค่ะสอยดาวการกุศลค่ะ
มันก็เป็นนะครับบุญเป็นของผู้ใหญ่ประจำใจผู้ที่แจ้งก็แจ้งพี่น้องพ่องพองเพื่อนสหาย ต่างคนต่างที่โยกง่ายไก่ภาคไฟป่าต่างที่ได้หน้าห่างไก่เนี่ย พอแล
บักม่วงกับว่าเปรี้ยวมาก
้วจังคน
ตื่นมาทำตั้งแต่ตีห้าสั่นสาธุบุญค่ะสารวยนะคะน้องอุ้ม
แน ว
กับอาหนุ่ยค่ะ
ฮอน
นะ
ฮอนแล้วก็ยุดแย่ได้เรื่อง
น้องจุ่มด้วย
ครอบครัวของแม่หนมนะครับ คุณแม่หนมนะครับพูดลงไปอยู่ทั้งกรุงเทพฯละนะครับ
เจ็ดร้อยกว่า
ทำบุญนะครับ
เจ็ดร้อยยี่สิบสี่
ได้มา ร่วมเฮ็ดร่วมสร้างนะครับ
เดือนที่แล้วได้สี่ร้อยเจ็ดเหรียญเดือนนี้ได้เจ็ดร้อย
เป็นจำนวนเงิน
ฮะ เตี้ย อ๋อเตี้ย โอ้วางสันเตี้ย จำไม่ได้ คุณน้อยลอยอ่องล่างได้พัดลมแล้ว สุขสันต์วันสงกรานต์ค่ะ เบิดตึงเบิดตึง เอากินมะม่วงค่ะกินมะม่วง
อยู่ในซากาเนาะคุณซากา ซื้อเรือซื้อสุกาซากานะครับมานะครับ
สาม
เป็นโรงทานนะโอ้ยฮะ
ซื้อตั๋วแล้วก็ไปตัก ค่ะน้ำลำไยมาแล้วค่ะ
เอาประกาศโลกท่านให้คุณอุ้มนะสมาร์ท
ลงทานน้องอุ้มมาแล้วค่ะ
ดอกความแก่ ให้เป็นคน
เอาไปเลยห้าใบ
เหมือนคนสวยดอเลย มาหลังนะครับเนาะ
ใส่ใส่เลยค่ะ
ก็ขอบคุณเด้อนะครับทั้ง ปั๊มน้ำมันนะครับคุณพ่อเหรียญคุณแม่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
บุญ พากันมาทาง ปรากว่าดังเดียวเด้
ถอยดาวการกุศลค่ะ
อป่า ธนาสาธุการแต่งทาง ดอกเก้า คุณนะครับนะ
อันนี้ผู้ใดสิเพราะว่าเจ้าของ สมาจอยแท้แล้วสงกรานต์สิบ่ได้ฟังซะบ่
ก็เป็น ศรัทธาของพี่น้อง นะครับเรียงกับรางวัลถอยดาว
คุณน้อยลอยอ่องล่างได้พัดลมแล้ว สุขสันต์วันสงกรานต์ค่ะ เบิดตึงเบิดตึง น้ำน้ำใยปั๊มน้ำมันค่ะ
เออน้ำลำไยอะไรก็ว่าไปลงทาน
ปั๊ม ปั๊มน้ำมันอยู่ที่อย่างหรอ
ลงทานก็มีนะคะ
แมนเจ้าของ
มีแห้งนะครับอันนี้เป็นโรงทาน
ไอ้เหี้ย
เลิกของเลิกมันต้องการที่ เลิก
แม่มาเข่าลงทานก็มี
ครอบครัวครับ ได้นำต้นผ้าป่า หรือว่าน้ำซองผ้าป่ามาจากกรุงเทพนะครับ
ลังไหลเท่ให้ออกมา
สวัสดีทุกท่านค่ะที่เข้ามารับชม
นะครับพี่น้องเอ้ยนี่แหละเป็นว่า บุญบุญนี้ผมมีไฟจดแจกมันก็เวียออกเลยคือไม่นะครับพี่น้อง
ไปหาหน่วยเด้อป้าไปตาหาหน่วยเด้อ
อีกจักก่อนนะครับ
โอ้ยอยากเอาอยากเอาแต่มาไปนี่ต้องมาหลายที่ คุณพี่พลัง
อ่าจนฮอดนะครับจนฮอดเมื่อนะครับที่เฮากำหนดไว้ว่า อ่าเฮาสิเอา
กันใหม่เนาะทางตัวนี้ก็สีงองด ให้พรสักกันเนาะไว้แต่เพียงเท่านี้ครับเอาฟังเปิดเพลงดูล่ะ อยู่บอ
ลำลำ
ดอกความแก่
เอาไปเลยห้าใบ
ให้เป็นคนมีเงินเหมือนคนสวยดอเลย คุณเอาเพิ่นทั้งนี้ได้แก่ว่า ชาติทางเทือนี้คุณแท้ผู้
ที่ขอเรียนแจ้งนะครับในเรื่อง
โอ้ยได้กล่องข้าวด้วย
งาน นะครับทาง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
วัดป่าเชตวัน
มีกาย
กดดันลูกได้กันเนี่ย
ใส่ดอกลังทั้งดอกทั้งไร ขอให้สีใสเหลี่ยมยางได้ดอกให้ใจกระเทือน มา เมื่อใดพังเทือพลาย
สวัสดีค่ะ
นะครับลงทานทั้งคุณละปั๊มน้ำมันเนาะสี่แยกทั้งครอบครัวของ
มีโรงทานด้วยนะคะมีมะม่วงค่ะ มาเด้อมะม่วง
พ่อเหรียญแม่บุญประมาณนี้เนาะหลังไหลเทไทยเข้ามา
สวัสดีทุกท่านค่ะ ที่เข้ามารับชม
นะครับพี่น้องเอ้ยนี่แหละเป็นว่า บุญบุญนี้ผมมีไฟเกิดแก่มันก็เวียออกได้คือไม้ไผ่เป็นว่าครับ ทรัพย์สมบัติเครื่องใส่ปัจจัยสิ่งหน้าหน้าพ่อสิหามาปั่นอย่างหน้าพงพอ มีกาย ใส่ดอกลังทั้งดอกทั้งไร ขอให้สีใสเหลี่ยมบานกับไพ่สันสร้างคุณสวกากัน
น้องหน่อยลอยอ่องลองสวัสดีท่านผู้ชมหน่อยสิ
เจ็บอะไรแข่งขันนี้กำลังต่อต้าน
ผมก็
เลย
ขอเรียนแจ้งไล่สื่อ ไล่สื่อน้ำนะครับที่พี่น้องได้
เจ้าที่หลาเด้
เลย
มาร่วมทำบุญ
เลย